สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เผยรายได้แตงโม กระติก ยันแม่ไม่รู้เรื่องงานแตงโม ไม่ตกใจ โดนเรียก 179 ล้าน นายวิสาพัฒน์หรือแซนมโนมัยรัตน์นางสาวอิสรินหรือกระติกจุฑาสุขสวัสดิ์และนายพีมธรรมธีรศรีพร้อมนายพรศักดิ์วิพาทอาภานนท์ทนายความของนายแซนได้เดินลงมาจากศาลโดยให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนว่าขณะนี้เป็นช่วงพักเบรกเนื่องจากนายจ๊อบไม่สบายเพิ่งเดินทางมาถึงและอยู่ในขั้นตอนการสอบคำให้การซึ่งในส่วนของจำเลยทั้ง3มีการดำเนินการขั้นตอนดังกล่าวเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วศาลจึงให้ลงมาพักก่อนโดยนายพรศักดิ์ระบุว่าเบื้องต้นตนเองได้เห็นคำร้องบังคับจำเลยชดใช้ในจำนวน 179 ล้านบาทแล้วจริง ซึ่งเบื้องต้นตนเองได้ดำเนินการยื่นคำร้องให้ศาลพิจารณาให้ทางคุณแม่วางเงินค่าธรรมเนียมศาลเนื่องจากคำร้องที่ขอบังคับจำเลยมีมูลค่าสูงซึ่งในส่วนของก่อนหน้านี้เงินจำนวน 40 ล้านบาทที่ทางคุณแม่เคยมีการเรียกกับทางฝั่งจำเลยตนเองก็เคยยื่นขอให้ศาลพิจารณาสั่งวางเงินค่าธรรมเนียมศาลแต่ในครั้งนั้นศาลเห็นว่าเป็นสิทธิ์ที่ทางจำเลยสามารถดำเนินการได้โดยไม่จำเป็นต้องวางค่าธรรมเนียมศาลแต่ในครั้งนี้มูลค่าสูงต้องรอดูว่าศาลจะพิจารณาในประเด็นนี้อย่างไร ส่วนเอกสารที่ทางคุณแม่ยื่นประกอบคำร้องได้มีการตรวจสอบเบื้องต้นซึ่งทางตนเองจะได้มีการรวบรวมข้อมูลจากทางกระติกซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวและรู้เกี่ยวกับเรื่องของงานต่างๆของทางคุณแตงโมอีกครั้งเพื่อใช้ต่อสู้หรือซักค้านกับทางฝั่งคุณแม่อีกครั้งในขั้นตอนการสืบพยานซึ่งขั้นตอนต่อไปนี้เบื้องต้นได้มีการหารือเรื่องของการนัดตรวจพยานหลักฐานคาดว่าจะมีการนัดหมายในวันที่ 29 มิถุนายนที่จะถึงนี้และหากการนัดตรวจพยานหลักฐานเรียบร้อยดีก็เชื่อว่าจะมีการนัดสืบพยานแรกในคดีนี้ในวันที่ 3 สิงหาคมขณะที่แซนระบุว่ากรณีเรื่องที่ตนเองพูดเรื่องวิบากกรรมโซเชียลเนื่องจากตนเองเห็นว่าบุคคลที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งการออกมาแสดงความคิดเห็น หรือออกมาเคลื่อนไหวก็ได้รับผลแห่งกรรมเป็นที่เรียบร้อยซึ่งผลแห่งกรรมนั้นจะเป็นอย่างไรขอให้ไปถามเพจออยสีและผองเผือกซึ่งตนเองไม่ขอซ้ำเติมเนื่องจากคนล้มไม่ควรข้ามแต่ขอหยุดดูแทนและตนเองไม่คิดมากแค่คิดว่าในช่วงนั้นคนเหล่านี้ไม่คิดถึงพวกเราบ้างเลยถ้าเราอ่อนแอและผ่านเรื่องนี้แบบนี้ไม่ได้หรือฆ่าตัวตายจะทำอย่างไรพวกเขาไม่เคยสนใจส่วนตัวคุณแม่ก็ยังคงทำเช่นเดิมคือชี้แจงต่อศาลว่าคุณแม่ยังไม่ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นบนเรือทั้งๆที่ตนเองเคยได้มีการโทรไปพูดคุยกับทางคุณแม่และชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นไปแล้ว แต่กลับไปชี้แจงต่อศาลว่าไม่เคยรับรู้เรื่องพวกนี้เลย ซึ่งทำให้พวกตนเองงงเป็นอย่างมาก ขณะที่ในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องสองจำเลย มีการติดต่อไปยังคุณแม่ จากการได้พูดคุยข้างบนห้องพิจารณายืนยันว่า ทุกคนยังคงปฏิเสธข้อกล่าวหา และขอสู้ในคดี แม้ว่าจะต้องสู้กันตามขั้นตอนที่ทำไปอีกระยะหนึ่ง ซึ่งในกรณีดังกล่าวไม่ถือว่ามีข้อเท็จจริงอยู่เลยแม้แต่นิด ด้านกระติกระบุว่าในกรณีที่ทางคุณแม่นำหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องรายได้หรือสัญญาว่าจ้าง รวมถึงรายการเดินบัญชีของทางแตงโม มายื่นประกอบคำร้องเรียกค่าเสียหาย ต้องมาดูในรายละเอียดตามแต่ละข้อว่าอะไรเป็นรายได้จากงานบ้าง ซึ่งในส่วนของประเด็นนี้คุณแม่ไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับงานของแตงโมมาก่อน แต่สำหรับตนเองถ้าเกี่ยวกับเรื่องงานตนเองรู้ทั้งหมด เพราะสัญญาทุกฉบับที่แตงโมมีการเซ็นตนเองผ่านมือมาทุกฉบับ แต่ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาทุกคนรู้อยู่แล้วว่าแตงโมมีภาวะปัญหาซึมเศร้า และมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการศัลยกรรมที่มีปัญหาทำให้ไม่ได้รับงาน จนเพิ่งกลับมารับงานได้ก่อนที่จะเสียชีวิตเป็นงานพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ตนเองเป็นคนหามา ซึ่งรายได้ดังกล่าวไม่ได้มากมาย เพราะต้องมีการหักให้กับคนกลางด้วย แต่ไม่ขอเปิดเผยในรายละเอียดขอใช้ในการต่อสู้ในชั้นศาล ส่วนรายได้จากการที่ออกรายการทอล์กโชว์ต่างๆ ทุกคนทราบกันอยู่แล้วว่าเรทราคาจะอยู่ที่ 15,000 บาท และตัวแตงโมเองก็ไม่ได้ออกรายการบ่อยมากนัก ส่วนเรื่อง 179 ล้านบาท ที่คุณแม่มีการยื่นขอให้ทุกคนชดใช้ ตนเองไม่ตกใจ เพราะเป็นสิทธิ์ที่คุณแม่สามารถยื่นได้ ส่วนจะสืบได้เท่าไหร่ก็คงได้เท่านั้น แต่เชื่อว่าที่เขียนมาก็เขียนไว้ก่อนเผื่อฟลุก แต่ตนเองมองว่าเป็นไปไม่ได้ เนื่องจากเท่าที่ทราบมาตามข้อกฎหมายจะต้องตรวจสอบว่าผู้ตายเคยให้หรือดูแลผู้เสียหายในจำนวนเท่าใด ซึ่งผู้เสียหายก็จะได้เพียงในส่วนที่เคยได้เท่านั้น เพราะในส่วนของแตงโมช่วงที่ทำงานก็มีภาระรายจ่ายทั้งหนี้สินรวมถึงค่าบ้านและรถต่างๆที่ต้องจ่ายอยู่มาก ไม่ใช่ที่ได้นำเงินทั้งหมดจากการทำงานไปให้ทางคุณแม่ ส่วนรายได้ของแตงโมจะมีเท่าไหร่ ตนเองไม่สามารถพูดได้ เพราะเป็นข้อมูลที่ต้องใช้ต่อสู้กับทางฝั่งคุณแม่ในขั้นตอนการพิจารณาคดี ซึ่งตนเองมั่นใจว่าสามารถพิสูจน์ในประเด็นนี้ได้ เพราะเป็นคนที่รู้เรื่องของรายได้และการทำงานของแตงโมเป็นอย่างดี รวมถึงพี่สาวของแตงโมก็เป็นคนดำเนินการในการจัดการกับรายจ่ายของแตงโมมาทุกครั้ง ซึ่งรู้ตัวเลขทั้งหมดเป็นอย่างดี ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ